ออกไปจากบ้านฉันเลยนะ
แม่คะ แม่ทำแบบนี้ทำไมคะ
แนนแม่บอกแกแล้วไง ว่าไม่ให้แกคบกับเฟิร์ส
แม่คะ เห็นใจพวกเราเถอะนะคะ
ใช่ครับ พวกเราสองคนรักกันจริงๆนะครับ
ความรักมันกินไม่ได้หรอกนะ ลูกสาวฉันเป็นถึงประธานบริษัท ส่วนแกเป็นแค่พ่อค้า ลูกเขยฉันต้องชื่อจอนเท่านั้น
แต่แม่คะ หนูไม่ได้ชอบเขา
หยุดพูดเลยนะแนน ที่แม่ทำไปก็เพื่ออนาคตของแก หัวเด็ดยังไง ฉันก็ไม่ให้พวกแกคบกัน มาทางไหนกลับไปทางนั้น
เฟิร์ส ขอโทษนะ ที่แม่เป็นแบบนี้
แนนไม่ต้องเป็นห่วงนะ ถึงยังไง พี่จะไม่ยอมแพ้เด็ดขาด เราสองคนต้องได้แต่งงานกันนะ
หรือว่าเราจะบอกแม่ว่าเรารู้ความจริงตั้ง8 ปีก่อนแล้ว
แนนอย่าทำอย่างนั้นเลยนะ ตอนนี้พี่กำลังเอาชนะใจแม่ของแนนด้วยความดีอยู่นะ
ถ้าเฟิร์สมั่นใจ แนนก็จะรอนะ
สวัสดีค่ะคุณกี้ ทางร้านเราเตรียมที่นั่งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ขอบใจจ้ะ คุณจอนี่ดีจริงๆเลยรู้ใจแม่ที่สุด น้องจ๊ะถ้าคุณจรมาเชิญเข้ามาได้เลยนะ
ได้ค่ะ
ส่วนแกไม่ต้องดีใจไป ที่ฉันให้แกมาเพราะคนขับรถฉันลา ถอยไปห่างๆเกะกะสายตา
สวัสดีครับแม่
ไหว้พระเธอจ้ะ ร้านอาหารใหญ่โตมากเลยนะ
ใช่ครับแม่ นี่เป็นแค่ธุรกิจเล็กๆของผม ถ้าคุณแม่อยากได้กำไรมากกว่าเดิม ต้องลงทุนเพิ่มนะครับ
ได้กำไรดีขนาดนี้แม่ขอลงทุนเพิ่มจ้ะ ถ้ารอบหน้าได้อีก แม่จะเอาเงินลูกสาวมาลงเพิ่มนะจ๊ะ
ได้ครับ
เฟิร์ส พี่ว่า ปล่อยให้แม่ยายแกโดนหลอกจนหมดตัวเลยดีไหม พี่ละหมั่นไส้นัก
ไม่ได้หรอกครับพี่บุตร ผมสงสารแนนครับ
เห็นแก่คุณแนนหรอกนะ แล้วแกมีแผนอะไรไหม
งั้นแม่ขอตัวกลับก่อนนะ
ได้ครับแม่ สวัสดีครับ เจอแบบนี้สักลายสองลาย รวยแน่นอน
ก่อนจะรวยผมว่าไปนอนในคุกก่อนไหมครับ มิจฉาชีพอย่างคุณไม่ควรออกมาเดินข้างนอกนะครับ
เลยวันโอนเงินปันผลมาตั้งหลายวัน ทำไมยังติดต่อลูกจอยไม่ได้นะ
คุณนายกี้ ว่าที่ลูกเขยของเธอโดนจับแล้วนะ ข่าวบอกว่าเขาเป็นพวกมิจฉาชีพ
ฮะ อะไรนะ
แม่ แม่เป็นอะไรคะ
แม่ไม่เป็นไรหรอกลูก แม่ขอโทษนะแนน ผิดที่แม่ดูคนไม่ออก เลยตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ
แล้ว แม่หมดเงินไปเท่าไหร่คะ
ลำพังเงินแม่เองก็1 ล้าน แต่แม่เอาเงินเก็บสำรองของลูกไปอีก1 ล้าน
แม่คะ นั่นมันเงินก้อนสุดท้ายของบ้านเราเลยนะคะ
แนน แม่ขอโทษนะ แม่คิดว่าจะได้เงินเหมือนคราวก่อน แนน แม่ขอโทษนะลูก แม่จะไม่บังคับแนนเรื่องแต่งงานอีกแล้ว
จริงเหรอคะ แล้วถ้ามีคนเอาเงินมาคืนแม่ได้ทุกบาททุกสตางค์แม่จะยอมรับเขาเป็นลูกเขยใช่ไหมคะ
ทำไมจะไม่รับล่ะลูก ผู้ชายที่ทั้งฉลาด ทั้งทันคนแบบนั้น หายากมากนะลูก
เงินของปักกี้และแนนอยู่ในนี้ทั้งหมดแล้วครับ
นี่เงินของแม่จริงๆใช่ไหม
ใช่ครับ
เฟิร์ส แม่ขอโทษนะลูก สำหรับทุกอย่างที่ผ่านมา แม่ผิดเองที่มองคนแค่ภายนอก ทั้งที่เฟิร์สดีกับแนนขนาดนี้ ต่อไปนี้ แม่จะไม่ขัดขวางลูกทั้งสองคนอีกแล้ว ให้อภัยแม่เถอะนะ
พระท่านเคยกล่าวไว้ว่าการให้สิ่งใดบนโลก ก็ไม่มีค่าพอเท่ากับการให้อภัย เรื่องในอดีต ผมลืมมันไปหมดแล้วครับ ผมว่าพวกเรา มาเริ่มต้นกันใหม่ดีกว่านะครับ
เฟิร์สเป็นคนดีจริงๆเลยนะลูก แม่ขอฝากแนน ให้เฟิร์สดูแลด้วยนะลูก
ผมสัญญานะครับแม่ ผมจะดูแลแนนให้ดีที่สุดครับ